เพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของ Alphard สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบ คันนี้ได้แล้วนะครับ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เลขไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรแท้นะครับ คันนี้เรารับประกันตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าจมน้ำ โคมไฟคู่หน้าเป็นของเดิมนะครับ สภาพสวยใสไม่มีแตกลายงาเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับสปอตไลท์ที่ด้านล่าง แล้วก็คันนี้ที่กันชนหน้าเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้สองตำแหน่ง กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ เป็นซี่แนวนอนนะครับ หน้าตาก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนที่ด้านท้ายโคมไฟทั้งคู่ก็ยังอยู่ในสภาพสวยใสเช่นเดียวกันนะครับ ที่กันชนท้ายก็มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง ล้อแม็กเดิมโรงงานขนาด สิบเจ็ด นิ้ว สภาพสีสันสวยงามทั้ง สี่ วง มาคู่กับยางมิชลินดอกหนาๆสภาพใหม่ทั้ง สี่ เส้น มาดูสภาพของภายในกันนะครับ คันนี้ได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆในการขึ้นลง คันนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับเป็นรถครอบครัวนะครับ ไปรับส่งบุตรหลานไปโรงเรียน หรือว่าเป็นรถสำหรับผู้บริหารนะครับ ได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับ สภาพพื้นผิวของหนังนะครับ สวยมาก กลิ่นหอมของหนังยังอยู่เลยนะครับ ส่วนออปชั่นภายในด้านบนนะครับ ก็เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ ควบคุมได้จากตรงนี้เลยนะครับ ซันรูฟไฟฟ้า สอง ตอนครับ เจ้าของเพิ่งทำเครื่องเสียงมา แล้วก็ติดตั้งจอ แอล ซี ดี ใหม่ๆมาเลยนะครับ จอใหญ่มากๆ ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ จะได้แอร์ราวในส่วนของเบาะตอนที่สอง แล้วก็ตอนที่สามนะครับ มาพร้อมกับไฟสร้างบรรยากาศภายใน ถือว่าเป็นรถที่สะดวกสบายทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งมากๆนะครับเบาะแถวสุดท้ายก็สามารถปรับเอนแล้วก็เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ หากเราไม่ใช้งานก็สามารถปรับพับเก็บได้ครับ มาดูภายในในส่วนพื้นที่ของคนขับกันบ้างนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ บริเวณคอนโซลก็สวยหรูด้วยการตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ คอนโซลสวยมาก ช่องแอร์ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหัก ก็เครื่องเสียงนะครับ ก็มีการอัปเกรดเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นจอสองดินของ Pioneer ก็เชื่อมต่อกับกล้องถอยหลังไว้แล้วนะครับ แล้วก็รองรับบลูทูธ แล้วก็ ยู เอส บี ระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวา พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆเลยนะครับ สภาพหนังหุ้มพวงมาลัยสวยมากๆ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ที่มาพร้อมกับระบบ Cruise Control คันนี้ก็ยังได้เป็นระบบ Push Start ด้วยนะครับ ส่วนเบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ memory ทั้งหมด สาม ตำแหน่ง มาดูที่ตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ รถใช้งานน้ำมันล้วน โครงสร้างภายในห้องเครื่องและทั้งหมดของตัวรถ รถหน้าหลังเดิมนะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยขันออกนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นชิ้นส่วนของเดิมสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยอยู่ครบทุกตำแหน่ง และสำหรับราคาขายของเจ้า Alphard สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบ คันนี้นะครับ ผมขออนุญาตตั้งราคาขายเอาไว้ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวัน พิกัดของร้านเราอยู่ในซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ อยู่ที่กรุงเทพ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถกดดูได้ที่หน้าโปรไฟล์ หรือว่าในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ